สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้ซอจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินเปิดหูเปิดตาเปลี่ยนบรรยากาศสักคลิปหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆผู้หญิงอย่างเรานะคะ เราไปเดินดูนะคะว่าของที่เกาหลีเนี่ยเขาขายนะคะ อยู่ในร้านที่ซอจะพาไปมีอะไรขายบ้างแล้วอันนี้ใช้ยังไงนะคะ ราคามันประมาณไหนแตกต่างจากเมืองไทยไหมนะคะ มีของมากมายหลายราคาแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ เป็นของใช้ภายในบ้านนะคะ ซอว่าทุกคนต้องเดินเพลินไปด้วยกันกับพวกเราแน่ๆนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะจ้า
ตรงที่เราจะไปก็คือร้านนี้เลยค่ะ กะละมังบ้านเขานะทุกคนที่เกาหลีมีแต่สีแดงหมดเลยแล้วก็สีดำ จะสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นเลยนะคะนี่ ตรงนี้ก็จะมีโซนไหขายด้วยนะคะ มีตั้งแต่ใบ200กว่าบาทถึงหลักพันเลยค่ะ เมื่อก่อนคนเกาหลีเขาจะใช้ไหแทนตู้เย็นกันเยอะนะคะ แต่ว่า สมัยนี้ไม่ค่อยใช้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านหมาค่ะ พวกกระถางต้นไม้ค่ะทุกคน อันเล็กๆนะคะ มีตั้งแต่ราคา50บาทนะ ชิ้นเล็กๆแค่นี้ค่ะ50บาทขึ้นไปเลยนะ เขาทำมาจากดินหรือเปล่าเนี่ย เยอะเลยค่ะ อันนี้สวย อันนี้สวยค่ะ อันนี้ซอชอบอันนี้ อันนี้ก็สวยเนาะ มันมีขา เอาไปปลูกต้นไม้ได้นะคะเนี่ย มีน่ารักดี ที่เกาหลีนะจะมีพัดลมทั้งหมด2แบบค่ะทุกคน แบบเป่าแล้วเย็นสบายเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่าอันที่ซอพาดูเนี่ย คือพัดลมร้อนนะคะ เขาจะเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวก็เสียบปลั๊กเนาะ เปิดไฟปรับระดับความร้อนได้เลยนะคะ ก็จะอุ่นทั่วห้องเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมหม้อดินนะคะ หม้อดินเนี่ยจะทำต้มทำแกงนะคะ มันจะเก็บความร้อนได้นานมากๆเลยนะคะ ที่ร้านอาหารก็จะใช้นี่นะคะ ไซส์แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้หมดเลยเนี่ยสีดำ เพราะว่ามันถูกด้วยนะคะ อันนี้ที่ร้านอาหารใช้กันเยอะค่ะที่เกาหลี อันนี้เป็นไหอู้น่ารัก อันนี้น่ารัก ซอกำลังชอบไหนะคะ ตอนนี้ซอกำลัง สะสมไหที่มันเป็นใบเล็กๆ จิ๋วๆอยู่นะคะ อันนี้ก็ไหค่ะ เนี่ยทุกคนมาสวยมากๆเลยนะคะ สวยสวย ชอบ อันนี้ก็เป็นหม้อค่ะ อันนี้ก็เป็นไหค่ะ อุ้ยน่ารักน่ารัก ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวค่ะ แบบว่า เวลานั่งทานข้าวที่พื้น คนเกาหลีสมัยก่อนก็จะมีโต๊ะตัวนี้นะคะ เอาไว้วางอาหาร วางถ้วยข้าว แล้วก็นั่งล้อมวงกันกินเนาะ สมัยนี้ก็ไม่ค่อยใช้แล้วนะคะ ใช้แต่ก็ส่วนน้อยเนาะ เพราะว่าเขาหันมานั่งเก้าอี้กันเยอะนะคะ ถ้วยน้ำชาค่ะทุกคนเป็นพานเกี่ยวกับอุปกรณ์การไหว้บรรพบุรุษเนาะ หีบค่ะ หีบอะไรสักอย่างไม่รู้นะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะ เปิดไม่ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นฉากกั้นค่ะทุกคน กั้นห้องก็ได้นะคะ แบบนอนกันหลายคนแล้วก็ใช้ฉากตัวนี้ค่ะ มันจะพับเก็บได้นะคะ กั้นห้องใครห้องมัน บางทีคนเกาหลีเขาก็จะเอาไปตั้งเป็นฉากกั้นตอนไหว้บรรพบุรุษด้วยเหมือนกันนะคะ ใช้ได้หลายแบบ ส่วนมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนพวกหม้อแล้วนะคะ หม้อกระทะค่ะ อุ้ยหม้อนี้หลายสีมากเลยนะคะ มีสีให้เลือกเนาะ แล้วก็มีหลายราคาด้วยนะคะ มีตั้งแต่150บาทไล่ไปจนถึงหลักพันเลยค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะจะเป็นมุมโปรดของซอเลยจ้า เวลาที่ซอมาที่นี่ซอก็จะชอบมาดูมุมนี้ก่อนเลยนะคะ ว่าเขามีช้อนมีทัพพีอะไรมาขายบ้างเนาะ ราคาก็พอซื้อได้ค่ะ มีแพงสุดก็100กว่าบาทนะคะ คือชิ้นเนี้ย100กว่าบาทชิ้นนี้เลย ใครที่ชอบสีทองต้องโซนนี้เลยค่ะ มีทั้งกะละมังก็ยังทองเลยค่ะ อันนี้เป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วยก็ได้เป็นหม้อก็ได้แล้วแต่เราจะเอาไปทำเลยเนาะ ใบละประมาณ50บาทค่ะ ใบนี้เล็กลงมาหน่อยก็30กว่าบาทค่ะทุกคน สวยสวย โอ้ยอันนี้ก็สวยค่ะ เนี่ย นี่เป็นถ้วย ส่วนนี้ก็เป็นหม้อจ้า หม้อก็หลายราคานะคะ เริ่มต้นที่150บาทค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ฝั่งทางนี้เป็นของใช้ที่เป็นสแตนเลสค่ะทุกคน ตามร้านอาหารใช้เยอะนะคะ ถ้วยแบบเนี้ย เนี่ย มันร้อนนานค่ะ เวลาใส่อาหารร้อนๆ ใส่ต้มก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก็ร้อนนาน ใส่อะไรเย็นๆก็เย็นนานค่ะ ใบเล็กๆแบบนี้เขาก็เอาไปใส่เครื่องเคียงนะคะ ใบละเท่าไหร่อะ30กว่าบาทเนาะ อันนี้20กว่าบาทค่ะ แก้ว อันนี้ก็เป็นถ้วยข้าวนะคะ มีฝาปิดด้วย ใบละ80กว่าบาท อันนี้อย่างดีเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นกระปุกใส่เครื่องเทศสแตนเลสจ้า เราก็ใส่เครื่องเทศลงไปแล้วเราก็ไปต้มไปตุ๋นได้เลยนะคะ ใช้แทนผ้าขาวบางได้เลย มีหลายไซส์มากเลยค่ะ ครัวเล็กๆ ครอบครัวเล็กๆ เราก็ใช้อันน้อยๆก็ได้เนาะ ที่ไทยก็มีขายเยอะแยะเลยเนาะก็70กว่าบาทค่ะ
ถูกสุด
อันนี้70กว่าบาท อันเล็กๆเนี่ย อันนี้ซอชอบมากๆเลยค่ะ มันเป็นใช้แทนซึ้งนึ่งนะคะทุกคน แบบว่าบางทีซึ้งนึ่งมันอันใหญ่เนาะ เราไม่อยากจะใช้ เราอยากจะนึ่งกินอุ่นอะไรกินเพียงนิดเดียว เราก็แค่มีแค่ตัวนี้นะคะ เนี่ยมีตั้งหลายราคานะคะ มีตั้งแต่150กว่าบาทไล่มาจนถึง80บาท อันที่ซอจับอันเนี้ยประมาณ80บาทค่ะ เนี่ยมีแค่อันนี้อันเดียววางลงไปในหม้อ หม้อเราก็อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละ เนี่ยวางลงไปมีขาตั้งด้วย เอาน้ำเติมลงไปนะคะ ก็ปิดฝา ถ้าอยู่เกาหลีนะคะ แบบว่า อยากจะไม่อยากซื้อซึ้งนึ่งใช่ไหม แบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ใช้อันนี้ได้นะคะ เผื่อบางคนมาเกาหลีไม่รู้ว่านี่คืออะไรเนาะ นี่พับเก็บง่ายสะดวกเลย ที่เกาหลีก็จะมีโค้กขายนะคะทุกคน ไว้เดี๋ยวพาไปดูโค้กแปลกๆนะคะ อันนี้ยังไม่แปลกเท่าไหร่ค่ะ อันนี้สวยมากๆเลย ทำมาจากกระเบื้องจ้า ลายสวยๆจับแล้วมันก็ลื่นๆมือนะคะ อันนี้เอาไว้บดยา อันนี้ก็เป็นโคกหินปกติเลยจ้ะ แต่2ตัวนี้สวยมากเลยนะ เนี่ย2ใบนี้ซอชอบ นี่ซอชอบใบนี้ ใบข้างๆกันเนี่ย ใบนี้เลย ใบนี้สวยมาก ละ200กว่าบาทจ้ะ นี่เลยนะคะ โคกที่ซอมาเกาหลีครั้งแรกแล้วซอเห็นแล้วซอก็หัวเราะนะคะ คือมันเป็นโคกพลาสติกค่ะ สากก็สากพลาสติกนะคะ มีตั้งแต่ 50 กว่าบาทอะไล่ไปจนถึง100กว่าบาทนะคะ ก็เราเห็นแล้วก็บ้านเราไม่มีแบบนี้เนาะ มันก็เห็นแล้วมันก็อดขำไม่ได้นะคะ คือบางทีซอวางพริกกับกระเทียมลงไปอะเวลาตำเทียมมันก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะคะ ต้องเอามือปิดดีๆนะคะ มันลื่นค่ะ นี่สากก็เป็นสากพลาสติกนะ อันละประมาณ 30 กว่าบาท <laughs> อันนี้พออันนี้คล้ายของเมืองไทยค่ะ สากไม้ สากไม้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย เปลี่ยนโซนบ้างนะคะ อันนี้เป็นที่รองขาโต๊ะนะคะ เนี่ยมีหลายลายให้เลือกมากเลยค่ะ แบบขาโต๊ะเราเวลาเราลากกับพื้นห้องอะไร มันจะทำให้พื้นลายใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ถุงเท้าให้เขาซะก่อนเนี่ยค่ะ ขาโต๊ะก็ต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะคะ ใส่รองเท้าให้ขาโต๊ะก่อน มีหลายลายมาก ส่วนใครที่มาหาฟองน้ำไม่เจอนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้คือฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำเอาไว้ล้างถ้วยล้างจานนั่นเองนะคะ ถักด้วยมือค่ะ มีหลากหลายราคานะคะ 30 บาท 40 บาทค่ะต่อชิ้น อันนี้เป็นถุงมือขัดตัวจ้า ชิ้นละประมาณ 50 กว่าบาท เวลาเราอาบน้ำใส่สบู่ก็ขัดตัวได้เลย อันนี้เป็นจานข้าว จานใส่อาหาร กับใส่กับข้าว4อย่างนะคะ แต่แอบแพงค่ะ ใบหนึ่งประมาณ100กว่าบาท อันนี้ก็100กว่าบาท แพงอยู่นะเนี่ย ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นพวกขวดโหลจ้า เอาไว้ดองเหล้านะคะ เนี่ยที่เขาใส่โสมกันลงไปแล้วก็เอาเหล้าเทลงไปนะคะ นี่ดองเหล้าดองยาค่ะ มันมีหลายราคามากเลย 500-600 บาทต่อใบ โอ้ อย่างเยอะ อันนี้เป็นฝาชักโครกรองนั่งค่ะ สำหรับใครที่ชอบนั่งห้องน้ำนานๆแล้วมันแข็งเราปวดก้นใช่ไหมล่ะ เราก็ซื้ออันนี้ไปเปลี่ยนนะคะ มันก็จะนุ่มค่ะ แล้วก็มันดีด้วยนะคะ เราอยู่เกาหลีอากาศมันเย็น บางทีนั่งชักโครกทีมันเย็นก้นเนาะ เราก็ใช้อันนี้มันจะไปลองนั่งมันจะไม่ค่อยเย็นเลยค่ะ มันจะอุ่นๆเนาะ สวยมากดูสิ เฮ้ยลายแอปเปิลมันเป็นลูกแอปเปิลนะคะโอ้ยมันสวยมากเลยค่ะ มันเป็นเพชรอ่ะอันนี้ก็สวย แล้วดูกระเป๋าดีค่ะ ได้อันนี้มาค่ะ อันนี้เอาไว้ใส่ มุนก่อนอยากเอาไว้ใส่พวกสมุนไพรเวลาเราต้มนะคะ ใส่สมุนไพรมันจะมีหลายไซส์เนาะที่ซอพาดูอะใส่สมุนไพรแล้วก็ปิดฝานะคะต้มลงไปในหม้อเนาะแยกเครื่องแยกอะไรนะคะ
오케 이.
อันนี้แม่ซื้อถ้วยมาเพิ่มนะ เป็นถ้วยสแตนเลสค่ะ เก็บความร้อนได้ดี แล้วก็ความเย็นก็เก็บได้ดีนะคะเวลาใบละ20 กว่าบาทเนี่ยค่ะซอกับพี่ชินซื้อมาใช้ในห้องน้ำนะ เป็นผ้าค่ะ
아,
ใส่สบู่นิดนึงแล้วก็ขัดหลังอย่างนี้ ถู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 
오 케이, 오 케이, 맞아, 맞아. 자, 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 자.
ใช่ค่ะ
보 글보글보글, 보글보 글,
อันนี้ประมาณ 50 บาท 60 บาท
이렇 게. 보 글, 보글, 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 보글.
อันนี้เอามาก่อนมาจ้ะอันนี้ก็ของแม่ค่ะประมาณ50
응.
บาทเหมือนกันก็จะเป็น อันนี้เอามาใส่อะไรคะ อันนี้โบเหว
아, 이거?
มุนก่อนอยาก
물 거, 나물 이렇게 넣어요.
พอบุ๊
이렇게 꼭 짜요.
อ๋อก็เป็นถุงนะคะพี่ <laughs> ถุงผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เอาจะไว้ใส่อาหารเนาะ เอาใส่เครื่องเทศเครื่องอะไรแยกในลง
음.
ในหม้อก็จะมาขอตัวลาไปก่อนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้เพลิดเพลินเนาะ วันนี้พาทุกคนไปเดินช้อปปิ้งนะคะ ไปเดินดูของค่ะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอามาลืม subscribe หน่อยเร็ว ฝากกดติดตามอย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
อย่าลืม subscribe กดไล ค์ ให้พวกเรา
ให้กดไลค์ให้คนเรา
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 행복하세요.